หวัดดีหวัดดีชาวเพนกวินทุกคนนะ วันนี้เนี่ยเพนกวินได้รับข่าวสารมาจากพ่อแม่พี่น้องหรือพันบ้านของฉันนะ ฉันได้รับข่าวสารมาว่าวันนี้เนี่ยมีงานประจำปี ฉันเลยจะต้องไปแข่งไอซ์สเก็ตนะ ทุกคนคิดว่ายังไง +1เท่ากับไปแข่ง +2เท่ากับไม่ไปแข่ง เฮ้ออะไรนะ +1 +1ได้เลย เดี๋ยวฉันไปแข่งเต้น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 ตลกไหมล่ะ เราเนี่ยจะต้องไปแข่งงานประจำวีมีทั้งแข่งวิ่ง แข่งกระโดด นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะ เป็นเกมนะคะ ได้อันดับหนึ่งก็ชนะไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ทุกคน ฉันมาบอกข่าวดีให้นะ ตอนนี้เนี่ย ฉันสร้างเกาะไปเยอะแล้ว แล้วก็ของมาใหม่เพียบเลย เดี๋ยวฉันให้ดูคร่าวๆนะ 1 2 ชึบปุ๊บปุ๊บ อาจจะชักกันไปนะ โอเค โอเค โอเคนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปแข่งกันเลยนะ โอกาสที่แข่งเนี่ย พ่อแม่ฉันบอกว่า เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องกดตรงนี้เลย นี่ ปุ่มสีเหลืองๆ ตรงนี้ นี่นี่นี่ ปุ่มสีเหลืองๆ เอ๊ะ กดทำไมอ่ะ กดเข้าไป อะไรเนี่ย Teleporting to night skating พ่อแม่พี่น้องฉันบอกว่า confirm อ่ะ เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เหมือนฉันกำลัง warp Night skating งงอ่ะ คืออะไรอ่ะ ฉันก็ไม่เคยแข่งประจำปีมาด้วยอ่ะสิ เฮ้ย อ๋อ ต้องมาแข่งเกมกับเพื่อนใช่ไหม อู้ เรามาดูเพื่อนแข่งกันดีกว่า อ๋อ รอบนี้เป็นแข่งวิ่ง เอาเลย เอาเลย ไหน ดูไปเรื่อยๆสิ ไปเลย ไปเลย สีแดงไปเลย สีแดงไปเลย เอาแล้ว สีแดงดำแล้ว สีแดงนำแล้ว เฮ้ย สีฟ้านำไปแล้ว เอ้ย เอ้ย เร็ว สีแดงเร็ว สีแดง สีแดงเร็ว สีแดง เฮ้ย สีแดงไม่ทันแล้ว รับแฟนคลับสีแดง สีแดง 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 สีแดงติด speed สีแดง เกียร์มาเลย สีแดง ภาพมันดูแหละๆนะ เราไปดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง เฮ้ย เฮ้ย มีที่นั่งให้เล่น อะไรเนี่ย ดินเนอร์ ร้านพิซซ่าด้วย มีร้านพิซซ่าเต็มเลย เขากำลังยืนคุยอะไรกันอยู่เนี่ย Where is my first order? โอ้ที่หนึ่งมาแล้ว ที่หนึ่ง half โอ้ไอแดงไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีที่แข่งด้วยนะ อู้อันนี้อะไรอ่ะ ที่นั่ง อ๋อ นั่งใช่ไหม นั่งบวกเต้นนะ <laughs> ตลกจังเลย เรามายืนเต้นตัวนี้กันดีกว่า เอ้ย เมื่อกี้มีเกมแข่งวิ่งงั้นเรามาแข่งวิ่งกันดีกว่าทุกคน เฮ้ย พร้อมหรือยัง อันนี้ไม่ได้เป็นแข่งของจริงนะ แข่งเพื่อฝึกไปเลย เอาแล้ว เอาเลย เอาเลย แข่งวิ่ง ต้องหลบอุปสรรคให้ได้ หลบอุปสรรค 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 หมุน turn around อีกหนึ่งรอบ ไปเลย เฮ้ย มีลูกบอลด้วย โอ้ turn around หลบหลีกเพื่อนอุ้ยช่า ไอ้ย่าเขาบอกถ้าเรา ถ้าด้านบนมันขึ้นมาให้เรากด escape สีเขียวนะ ดูสิ เดี๋ยวเราเนี่ยแหละ เตรียมตัวกดนะ มันจะเร็วมาก ไวมาก กด escape สีเขียว อู้ตอนนี้ผมจอยเข้าไปแล้วนะเพนกวินน้อยจอยเข้าไปแล้ว เฮ้ย เอ้ยอย่ามาชนกันจิหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ ได้ มาแล้ว เกมที่หนึ่งเกมระวังตกถ้าเฮ้ย ตกแล้วฉันตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย สติสตังสติ สติไม่อยู่แล้ว สติ สติไม่อยู่ โอเค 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 เฮ้ย สติไม่อยู่ สติไม่อยู่ สีแดงขั้นสุดท้าย สีแดงชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายเพนกวินน้อยตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ดูสิอันดับหนึ่งจะเป็นใคร อู้คุณ EAU นี่แล้วก็เราสามารถส่งใจได้ด้วยนะ กดไปที่รูปหัวใจเลย นี่เราจะส่งใจให้ใครก็ส่งไปเลย นี่คนนี้ชนะไปเลย ดูสิเกมต่อไปจะเป็นไร เมื่อกี้เป็นเหมือนแบบ อุ๊ย อะไรอะ เฮ้ย มีคนตกน้ำ มีคนตกน้ำด้วย โอ้โห มีคนตกน้ำด้วย อันนี้อะไรอะ อ๋อ นี่จุดเกิด ดูซิมีร้านอะไรมาบ้าง เฮ้ยเพื่อน หลบ นี่ร้าน ช็อกโกแลต นมช็อกโกแลต แล้วก็นี่ร้านไอติม ไม่มีคนขาย อันนี้ไม่มีคนขายแล้ว นี่ เพนกวินน้อยขายเอง เพนกวิน โอ้ย ตรงนี้มันอับอะ ไม่ ออกไป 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 ดูเพนกวินน้อยวิ่งเหมือนโซนิกเลย เฮ้ย วันนี้ อุ้ย อย่าดันกันดิ หาเรื่องเหรอฮะ หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ มันติด speed แน่เลย มันติด speed เราต้องแข่ง เอ้ย อย่า หาเรื่องเหรอ เฮ้ย หาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ เอ้ย ติด speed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  มาดี มาดี ไอ้ หาเรื่อง หาเรื่อง Escape เมื่อกี้เป็นแข่งวิ่งนะทุกคน มาวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว วอร์ม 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 3 2 1 ติด speed ให้สุด ติด speed ไป เฮ้ย ตายยายา ไอ้ยา ไปเลย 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 อุ้ย หลบมุมมองสิ่งของ ไป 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 ตอนนี้ฉันอยู่ที่อันดับ 16 15 เฮ้ย ไป ไป ไปเลย ไป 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 อย่างน้อยก็ให้ได้สัก อุ้ย ไม่ได้แล้ว ไป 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 เฮ้ย ตอนนี้มีหิน ตอนนี้มีหิน ตอนนี้พี่เบิ้ม เอาแล้ว ไปเลย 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 อันนี้แข่งวิ่งนะ ใครถึงเส้นชัยแล้วก็นับเวลาไปได้เยอะกว่า คนนั้นก็ชนะไปเลย ใครถึงเส้นชัยมากที่สุดก็ชนะไปเลย เกมนี้เนี่ย easy กล้วยๆ เฮ้ย speed ฉันเริ่มช้าแล้ว ไม่ได้ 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 ต้องเร็วกว่ามัน ต้องเร็วกว่าพวกนี้ เอ้ย โอเค อย่างน้อยก็ผ่านไปหนึ่งแล้ว ไป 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 อู้ ฉันอยู่อันดับสุดท้ายแล้วมั้ยเนี่ย เอ้ย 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 ติดท่อนไม้ ติดท่อนไม้ ไป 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 คุณ snowman อย่ามาขวางทางครับ ไหน ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ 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 เฮ้ย อย่างน้อยก็อันดับ 15 นะ เฮ้ย อย่ามันติดดิ เฮ้ย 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 อายา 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 เกมนี้เขาเอาแค่สามอันดับนะ รู้เปล่า เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บ นี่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  เฮ้ย ดูสิฉันจะได้อันดับที่เท่าไหร่ ฉันได้อันดับที่17เหรอ17เหรอ ได้เลยดิ โอ้จะได้อันดับที่17โอ้คนชนะก็ได้เพชรไปใช่ไหมล่ะ เพื่อใครส่งอุ้ยเพื่อน มันมีเกมแค่นี้จริงๆเหรอเผื่อใครสงสัยนะว่าเพชรเอาไปทำอะไรนะนี่กดเข้าไปที่ร้านค้าเลยนี่แล้วสามารถเอาไปเพชรไปซื้อพรุ่งนี้ได้เลยดูสีหมวกแล้วก็ทั้งหน้าตา อีโมจิ coming soon อยู่เหรอ อู้ เอ้ย เล่นสโนว์บอลเหรอได้เลยมาเพื่อน ไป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  เหมือนเราจะต้องแข่งวิ่งซะส่วนใหญ่นะปุ๊บ โอ้โห ช่วงนี้ไม่ฮิตมากเลยนะอะไรนะที่ลงท้ายด้วย y อย่างเช่นเรา11ปีแล้วเขียน 11y อะไรแบบเนี้ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน โอ้ โอ้โหอายุเยอะมากเลยนะนาย อายุเยอะมากเลยอ่ะ คลิปนี้คงไม่ต้องตัดมั้ง เฮ้ย เฮ้ยมิกกี้มิกกี้มิกกี้ Escape อุ้ยทันไหมเนี่ยฉันกดไปทันไหม จำบึดทันไหมเนี่ย ทันไหมทันไหมทันไหม3 2 โอ้ไม่ทันอ่ะ งั้นคลิปนี้ก็ มีคนมาถามเพนกวินว่าทำอะไร อ่ะคลิป งั้นคลิปนี้เพนกวินน้อยสีฟ้าก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเพนกวินจะไปฝึกวิ่งให้เรียบร้อยนะบ๊ายบายนะเพนกวินไปก่อนเฮือ บ๊ายบาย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 เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเพนกวินเพนกวิน อุ้ยอย่าเต้นก่อนไป เอ้ย นี่มันอะไร เต้นก่อน เต้นก่อนไป บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายฮู้